สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคย นายกิจเจริญ จากช่อง มือสองคลองถมนะครับ สินค้าวันนี้ก็คือ เทอร์โมมิเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นไฮโกรมิเตอร์ ซึ่งจะวัดความชื้นได้นะครับ ส่วน เทอร์โมมิเตอร์จะวัดอุณหภูมิครับผม อันนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานไม้ครับผม เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียว เป็นงานเก่า นะฮะ สภาพเดิมๆ ไม้เนียนๆ นะฮะ สวยๆเลยครับ เอาไว้แต่งบ้านนะครับผม ครับ เนี่ยฮะ ลองดูสภาพครับผม ใช้งานได้นะครับ ผมทดสอบแล้ว ใช้งานได้ อุณหภูมิ ก็ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับ อ่า ยี่สิบเก้านะครับ อ่า แล้วก็ความชื้นอยู่ที่ เกือบเกือบหกสิบนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ ว่ามันใช้งานได้ จริงหรือไม่สักครู่นะครับ อ่ะ เราไปกันเลยดีกว่า นะฮะ จัดเลยครับ รออะไรเข้าตู้เย็นสิครับ โอ้โห ขนมเพียบครับ อ่ะ ไป ไป ไปนอนในนั้นนะลูก
มันน่าหิวน้ำ
อ่า สักครู่หนึ่งนะครับ รอเวลานะครับ เอาสักสิบนาที สักครู่นะครับผม อ่ะ ชม ของเล่นลูกผมก่อนนะครับ เอาขายด้วยเหรอ อือหือ ภรรยาบอกขายหมดทุกอย่าง สนใจจัดไปเลยครับ ดูเอาครับ สนใจชิ้นไหนคอมเมนต์ถามได้นะครับ ติดได้ติดทนติดนาน ติดมาตั้งนานแล้วยังไม่ออกเลย ได้เวลาแล้วนะครับผม สิบนาทีไวเหมือนโกหกครับ มาแล้ว
ที่
อ่ะฮะ ดูกันนะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้แช่ในช่องฟรีซนะครับ ตะกี้ยังอยู่เกือบ สามสิบ องศานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ องศานะครับ ประมาณ สิบเก้า องศากว่าๆนะฮะ แล้วก็ความชื้นตะกี้ หกสิบ ถอยลงมาเหลือ ห้าสิบ เศษๆนะครับ อ่ะ โอเค สรุปว่าใช้งานได้นะครับ ทดลองให้แล้วครับผม ทีนี้รอเรื่องราคานะครับ เอากันไปที่ เท่าไหร่ดี สองร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะครับผม สองร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งใช้งานได้ครับ รับประกันครับผม ของแท้จากญี่ปุ่นโดยตรง เป็นไม้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไม้อะไร แต่ดูดีเลยครับ ไม่ใช่ไม้อัดนะครับ ค่อนข้างดูดีครับ สองร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งให้นะครับ โอเค วันนี้ก็จบรีวิว สินค้ากันแค่นี้นะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมจะลงสินค้าเรื่อยๆนะครับผม ใครอยากจะ ซี เอฟ ก็ทักมาในข้อความด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ